สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะเข้าสู่บทเรียนเรื่อง กระบวนการผุพังอยู่กับที่ กระบวนการผุพังอยู่กับที่ คือการที่หินผุพังทำลายลง โดยกรรมวิธีต่างๆ จากลมฟ้าอากาศ สารละลาย และรวมทั้งการกระทำของต้นไม้ แบคทีเรีย ตลอดจนการแตกตัวของกลศาสตร์ มีการเพิ่มอุณหภูมิ และลดอุณหภูมิ สลับกัน เป็นต้น สามารถแบ่งกระบวนการผุพังอยู่กับที่ ตามปัจจัยที่ทำให้เกิดขึ้นได้ดังนี้ สอง การกร่อน คือกระบวนการที่ทำให้สารเปลือกโลกหลุด ละลายไป หรือกร่อนได้ โดยมีการเคลื่อนที่กระจัดกระจายไปจากที่เดิม โดยมีต้นเหตุคือตัวการธรรมชาติ ซึ่งได้แก่ ลมฟ้าอากาศ กระแสน้ำ ธารน้ำแข็ง การขูดถู ภายใต้อิทธิพลของแรงโน้มถ่วง สาม การพัดพา หมายถึง การเคลื่อนที่ของมวลหิน ดิน ทราย โดยกระแสน้ำ กระแสลม หรือธารน้ำแข็ง ภายใต้แรงดึงดูดของโลก อนุภาคขนาดเล็กจะถูกพัดพาให้เคลื่อนที่ไปได้ไกลกว่าอนุภาคขนาดใหญ่ สี่ การทับถม เมื่อมวลหิน ดิน ทราย ถูกพัดพามาจนถึงบริเวณที่เหมาะสม พลังงานในการพัดพาของตัวกลางลดลงหรือหมดไป ตะกอนที่มากับตัวกลางจะเกิดการตกสะสมตัว การสะสมตัวอาจเกิดจากการตกตะกอนทางเคมีได้ด้วยเช่นกัน เมื่อสภาพแวดล้อมเหมาะสม สภาพความเป็นกรดเบสมีความเหมาะสม